ในรถครอบครัว 7 คันนี้ท่านชอบคันไหนกันครับ ตกหลุมรักคันไหนกันครับ เพราะว่าถูก เพราะว่าสวย หรือเหตุผลอะไรครับ ลองชี้เป้าบอกให้ฟังดูหน่อยครับ อยากรู้ว่าทั้ง 7 คันเป็นยังไง ตามเข้าไปดูในนี้เลยครับ มาดู Isuzu Adventure 3.0 กันครับ คันนี้เป็นปี 2004 รถครอบครัว 7 ที่นั่ง เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้จะเป็น 2 wheel ครับ เลขไมล์ 230,000 กว่า เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี แอร์เย็น ความร้อนปกติ เครื่องเสียงติดรถเดิมออกจากห้างใช้งานปกติ ภายในเบาะหนังสวยเดิมโรงงานสวยสะอาด บันไดข้างแหลกหลังคาสวยพร้อมใช้งาน ล้อแม็กสวยเดิมออกจากห้างยางบิสโตนใช้น้อย 4 เส้น สมุดคู่มือกุญแจรีโมทครบ เอกสารพร้อมโอน คันนี้ภาษีมกราปี 69 ครับ อีกปีหนึ่งครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ลองสอบถามว่าอยู่แถวไหนแล้วก็แวะไปดูรถครับ เจ้าของเปิดราคาคันนี้ไว้ที่ 125,000 บาทครับ ขอวิดีโอคอลเพื่อตรวจสอบดูรถว่ามีจริงหรือไม่ ไปดูรถไปตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารตัวจริงให้เรียบร้อยให้ครบถ้วน ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรง ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับ เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ในคลิปแล้วครับ ถัดมามาดู Isuzu MU7 3.0 รถปี 2005 ครับ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง เป็นรุ่นน้องถัดจากคันเมื่อตะกี้ ปีถัดจากคันเมื่อตะกี้ครับ เครื่องยนต์ดีเซล common rail เครื่องแน่นน้ำไม่ดัน เกียร์ออโต้เข้าปกติ กระจกประตูไฟฟ้ากระจกข้างปรับไฟฟ้า แม็กออฟโรดขอบ 16 ช่วงล่างดีไม่ดัง แอร์เย็นวิทยุพร้อมต่อบลูทูธ สีบรอนซ์สวยใส ภาษีมกราปี 69 เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็อีกปีหนึ่งครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน ขายสดเท่านั้นครับ รถพร้อมใช้งาน คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 169,000 บาทครับ รถอยู่บางพลีเมกะบางนาสมุทรปราการครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบเบื้องต้น จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่กันนะครับ แล้วค่อยไปดูรถตรวจสอบรถตัวจริง เอกสารตัวจริง แล้วก็ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันในตอนนั้นนะครับ หากต้องการข้อมูลใดๆ หรือขอวิดีโอคอลก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น ID Line เจ้าของให้ไว้ในคลิปแล้วนะครับ มาดู Isuzu Adventure อีกคันครับ คันนี้เป็นปี 2005 เป็นปีเดียวกันกับคันเมื่อตะกี้ครับ แต่เป็นรุ่นเดียวกันกับคันแรกเลยครับ งงไหมครับ งงย้อนกลับไปดูใหม่ครับ ล้อเล่นครับ แก้เครียดกันหน่อยนึงครับ คันนี้ก็เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง เครื่องยนต์ 3.0 ดีเซลนะครับ เครื่องนิ่มไม่ไอไม่พ่น เกียร์ธรรมดาเข้าง่ายไม่มีหลุด ไมล์ 180,000 ครับ เดิมๆทั้งคัน แอร์เย็นฉ่ำทั้งคัน ช่วงล่างแน่นไม่มีหลวมขับนิ่ม ภาษีไม่ขาด แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ ก็ลองสอบถามกันดู เอกสารพร้อมโอน ราคาเจ้าของตั้งไว้คันนี้ก็คือ 125,000 บาทครับ รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นครับคันนี้ ท่านไหนสนใจขอแนะนำให้วิดีโอคอลดูรถก่อนนะครับ เพื่อตรวจสอบรถว่ามีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆ ตรงปกหรือไม่หรือเป็นยังไง แล้วค่อยไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อย ก่อนที่จะทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ต้องการขอวิดีโอคอลหรือต้องการข้อมูลอื่นๆ ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ท้ายคลิปแล้วครับ มาดู Isuzu Van กันครับ คันนี้เป็นปี 1992 นะครับ รถ 11 ที่นั่งครับ เครื่อง 2,500 DI 90 แรงม้าประหยัด เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power โรงงาน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ ภายในสะอาด เบาะครบ ไม่มีฉีก ระบบไฟออกทุกจุด แอร์เย็นดี เปลี่ยนคอมมาใหม่ครับ ติดฟิล์มใหม่รอบคัน ยางใหม่ปี 23 เจ้าของระบุว่าสีไม่สวย ภาษีขาด 1 ปีครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 46,000 บาทครับ ใครไม่ซีเรียสเรื่องสีไม่สวย ก็ลองดูครับ แต่ถ้าอยากจะให้สวยแล้วประหยัด แล้วมีเวลาดู YouTube ที่เขามีสอนทำสีรถครับ ไปทำเองไม่เท่าไหร่ครับ คันนี้อยู่อำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ใกล้แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ดีก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ หากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ในคลิปแล้วครับ มาดู Isuzu ไทยรุ่ง Van อีกคันครับ คันนี้เป็นปี 1995 เป็นสายครอบครัว เครื่อง JVVTI ครับ เกียร์อัตโนมัติ รถพร้อมใช้งานได้ปกติ ขับทางไกลได้สบาย เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี ใช้น้ำมันล้วนครับ คันนี้ สีไม่สวยต้องไปเก็บเอาไว้กันแดดกันฝนครับ เรื่องสีก็จะแนะนำเหมือนกับคันเมื่อตะกี้นะครับถ้าหากซีเรียสอยากได้สีสวยหน่อย แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า ระบบไฟติดครบ ภายในสวย เล่มเอกสารครบ เอาไปใช้งานได้เลย เจ้าของว่างั้นครับ คันนี้ก็จะได้ข้อดีตรงที่ว่าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ท่านไหนไม่ถนัดขับเกียร์ธรรมดา หรือชอบความสะดวกสบายในการขับขี่ ก็เกียร์อัตโนมัติครับ ส่วนเครื่องยนต์คันนี้เป็นเบนซินครับเป็นเครื่องโตโยต้าก็ไปไหนก็ซ่อมได้ครับ สบายไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 42,000 บาท ก็ลองต่อรองกันดูครับ เผื่อจะได้ค่าไปทำสี รถอยู่ในตัวเมืองฉะเชิงเทราครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อย ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากขอวิดีโอคอลก็ลองติดต่อเจ้าของดูครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้อยู่ในคลิปแล้วนะครับ มาดู Ford Escape กันครับ คันนี้เป็นปี 2003 เกียร์อัตโนมัติ เบนซินแก๊สโซฮอล์9195 สภาพดีมีเล่มพร้อมโอน ภาษีปี 68 ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ พอดีแทบจะไม่ได้หา Escape มาลงก็เลยเอามาลงให้ดูกันบ้างครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 70,000 บาทครับ รถน่าจะอยู่แถวปลวกแดงระยองนะครับ จากพิกัดที่เห็น ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ หรือยังไงก็แล้วแต่ขอวิดีโอคอลดูก่อนครับ แล้วค่อยไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดูคันสุดท้ายกันครับ คันนี้เป็น Honda crv เป็นเจน 1 รถปี 2001 ครับ เกียร์อัตโนมัติ รถพร้อมใช้งาน พร้อมขับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เครื่องเสียงพร้อมใช้งาน ภาษีไม่ขาด เอกสารครบพร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่รูปลงเยอะอยู่ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ 150,000 บาทครับ ใครสายนี้ชอบแบบนี้ คิดว่าคุ้มไม่ต้องไปทำเอง ก็ลองไปดูครับ คันนี้อยู่คูบอนรามอินทรากรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ขอวิดีโอคอลดูก่อนเป็นเบื้องต้นเลยครับ ผมว่าไม่ว่าจะคันไหนก็ตามนะครับ เพื่อที่จะให้รู้ว่ามีรถจริงหรือไม่สภาพรถเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ เราจะได้ตัดสินใจเพื่อที่จะไปดูรถหรือไม่อีกทีหนึ่งครับ ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะไปดูรถตัวจริง เอกสารตัวจริงพร้อมกับตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะรถคันไหนก็ตาม คันนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของก็ให้ไว้อยู่ในคลิปเหมือนกันนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ